Two, three, four. สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกสุขอีกครั้งนึงนะครับ แน่นอนครับ วันนี้อีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับสอนทุกสุขที่จะอยู่กันกับอาจารย์ต่อนะครับ คราวที่แล้วก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการประยุกต์ใช้ Pentatonic แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็น Pentatonic แต่ว่าเป็นเรื่องของการคิดโซโล่บ้างแล้วคราวที่แล้วนี่เป็นเรื่องของการเอามาประยุกต์ใช้ในคอร์ด
ครับผม
แล้วก็คล้ายๆว่าเล่นในลักษณะของการแจมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับโอเคแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องของการโซโล่เลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช้ยังไงบ้างครับอาจารย์ต่อ
ครับ อ่าโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเรา ที่จะโซโล่เนี่ยบน
ครับ
ทู ไฟว์ วัน ใน คีย์ C
two five one โอเค
ก็คือเราก็จะเหมารวมนะครับอาจารย์ว่ามันอยู่ในคีย์
อืม
C
อ่า
ซึ่งแบบปกติแบบเวลาเรารู้คีย์ C ชาวล็อกเขาก็จะใช้ minor pentatonic
Pentatonic minor แบบ
ใช่ครับ pentatonic minor
ไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยใช้มาดื้อๆเลยเล่นวนไปวนมาอย่างนั้นซึ่งก็ใช้ได้
ไม่ได้สนใจ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ใช้ได้ครับ
ลองดูไหม ลองเล่นแบบไม่ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย
ครับ ได้ครับ
โอเค one two three four โอเค อันเนี้ย ขนาดว่าไม่ได้คิดว่า สนใจอะไรมากมาย ก็ยังเข้า แล้วก็ยังเพราะด้วย
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ลองคิดนิดนึง เพราะว่าจะได้ฝึกคิดฝึกทำด้วยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ใช้ยังไงดีครับอาจารย์ต่อทีนี้
ใช่ครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลา นักดนตรีแจ๊สเขาโซโล่กันเขาก็จะมีเช่นเรามีคำศัพท์เช่น target note
Target Note
ใช่ครับหรือว่าใช้คอร์ดโทนในการโซโล่อะไรทำนองเนี้ยครับ
อ่า อ่าโอเค
แต่เวลาเราจะใช้คอร์ดโทนคือเราต้องไปฝึก arpeggio ซึ่งแบบมัน
อืม
ค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากในแบบนักเรียนที่ฝึกแรกๆครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ผมก็เลยจะใช้วิธีการว่า ให้เข้าแค่โน้ตตัวเดียว
เข้าโน้ตตัวเดียว
โน้ตตัวที่หนึ่ง
โอเค
ก็คือ โดยกฎทั่วไปเวลาซ้อมก็คือเข้าโน้ตตัวที่สามอันนี้เป็น basic อยู่แล้ว
โอเค
แต่คราวนี้ผมให้เข้าแค่โน้ตตัวสาม
โอเค
หลังจากนั้นเป็น pentatonic ที่เราเคยเล่นกัน
อ๋อ ก็คือว่ามีบังคับนิดนึง
บังคับนิดนึงครับ
ว่าให้ target note ตัวแรกให้เป็นโน้ตตัวที่
ครับครับ
สาม
สามของคอร์ด
ของคอร์ดคอร์ดนั้น
ใช่ครับ
พอเปลี่ยนคอร์ดก็ตัวที่ สาม อยู่ โอเคพอเราได้
ใช่ครับ
สาม แล้วเนี่ย ให้ตามด้วย pentatonic เลย
ใช่ครับ
ส่วนว่า pentatonic นั้นจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้เล่นอยู่ใน
ครับ
pentatonic อ่าฟอร์มไหนก็ได้ที่ฝึกมาอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เออ น่าสนใจ
ครับ
ปกติเราก็วนอยู่กับ pentatonic อย่างเดียว
นั่นอีก ใช่ครับ
อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ให้นึกถึงตัว
ใช่ครับใช่ครับ
สาม ก่อน
ใช่ครับ
แล้วตามด้วย pentatonic โอเค
pentatonic ใช่ครับแต่ขั้นแรกเนี่ยก็คือว่าเราต้องหาฐานที่มั่นของเราให้ได้ครับว่าเราจะว่าว่าเราจะวิ่งไปตัวไหน
อืม โอเค
target มันชัดตัวไหนเช่นคอร์ด
อ๋อ โอเค
D minor เราจะเข้าโน้ตตัว
โอเคครับ
F
อ่ะ ตัว F โอเค
โอเค
อันนี้ target ของ D minor ก่อน
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับ ต่อไปไปคอร์ด G เนาะคอร์ด
ครับ
จี เซเว่น โอเค
ใช่ครับ
target เราเป็นโน้ตตัวที่ สาม ก็คือโน้ตตัว B โอเค
ใช่ครับตัว B ครับ
แล้วก็ไป C
ใช่ครับ
โอเค ก็ คือใช้ตัว E เลย
ใช่ใช่ครับ
สามารถสไลด์ไปได้ครึ่งเสียงหมดเลยตะกี้
ใช่ครับก็คือแนะนำให้สไลด์ครับเพื่อที่จะได้แบบ
อืมอืม
เป็นเตือนสติตัวเองว่าโอเค
เตือน อ่าโอเค
เสียงมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่เหมือนชาวบ้าน
ที่เหลือก็คือ เราเคยซ้อมนิ้วไหน
โอเคครับ
ในฟอร์ม A minor ก็ใช้นิ้วนั้น
ก็ใช้นิ้วนั้น
ครับ
ใน pentatonic
ใช่ครับ
อ่ะลองดูเอาแบบช้าๆเนาะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอาจารย์ต่อนะครับสามสี่
ครับ
สามสี่ สองสามสี่ อันนี้ target note เป็นตัวสามหมดเลย
ใช่ครับ
ทีนี้เราจะลองใช้ผสมกับ pentatonic ดูครับ
ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคตัวแรก
อ่าใช่ครับ
D minor
ครับ
อาจารย์ต่อใช้ตัวสามแน่นอน
ใช่ครับ
ที่เราต้องกำหนดไว้
ใช่ครับ
เสร็จแล้วอะไรก็ได้ใน pentatonic
อะไรก็ได้ครับ
ที่เรายึดมาสมมุติว่าเราง่ายๆก่อน อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรอย่างงี้เสร็จแล้วไปคอร์ดต่อไป
ใช่ครับ
G
G
G ใช่ไหมครับ ผมก็ตัวสาม
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ตามด้วย pentatonic ฟอร์มไหนก็ได้ที่เราชอบ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไปคอร์ด C ตัวสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้ได้ได้ไอเดียดีเลยนะครับจากที่เคยใช้
ครับ
pentatonic pure ๆแล้วก็ไม่นึกถึงอะไรเลย
ครับ ครับ
แล้วแล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้ว่าตั้งเป้าไว้ก่อน target ตัวสามไว้ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปเรียงตามคอร์ดได้เลย
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ดีมาก อันนี้
ครับ
เยี่ยมมาก เป็น เรียกว่าเป็น basic เบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับการฝึกดนตรีแจ๊สหรือว่าวิธีคิดต่างๆ มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้หลาย ๆ แนว ไม่ว่าจะเป็นดนตรีแนวอะไรใช้ได้หมดเลย
ครับ ครับได้หมดครับได้หมด
ใช่แล้วเพียงแต่ว่าอันนี้เรา ได้ได้ฝึกใช้วิธีคิดด้วยอะนอกจากสโลไปตามอารมณ์ได้ฝึกใช้สมอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เอามาสัมพันธ์กันกับพวกสเกลอะไรต่างๆโอเคครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สองอาทิตย์ที่อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ต่อนะครับ ได้ความรู้ดีๆเยอะเลยนะครับ อันนี้แค่ pentatonic อย่างเดียวเลยเอง สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นสโลการคิดคอร์ดอะไรต่างๆประยุกต์ใช้ได้เยอะมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ต่ออยู่ที่ขอนแก่นครับโอเค
ครับ
ก็นอกจากที่จะรับสอนด้วยยังเปิดร้านกาแฟด้วยยังไงใครอยู่ขอนแก่นแวะมาชมได้นะครับ
ครับเปิดร้านกาแฟด้วย
แล้วก็ Facebook ก็กัสมาสิริมุกดากุลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มุกดากุลครับ
ขึ้นไว้ให้นะครับโอเคเผื่อจะติดต่อเรียนอะไรได้เลยนะครับคนนี้เก่งมากอาจารย์ต่อ
ครับ ครับ
โอเคนะครับ ยังไงขอบคุณอาจารย์ต่อด้วยนะครับ ที่อยู่กันถึง
ครับ
สอง อี พี สำหรับสอนทุกๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
one two three four